สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่บริเวณ winter garden จ้า เรากำลังจะพาพี่น้องเข้าไปในอาคารนี้นะคะ อาคารที่เขาปลูกบัวยักษ์นะคะทุกคน เข้าไปจ้ะ เราไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่จ้ะ เข้ามาเลย โอ้ บัวยักษ์ บัวยักษ์ ในอ่างใหญ่เลยนี่ค่ะ โอ้ วันนี้มีไม่เยอะมาก เขาเปลี่ยนนะทุกคน เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยน นี่จ้ะ เข้ามาก็ไม่อยากถ่ายคนเท่าไหร่ เราเอา บัวยักษ์พี่น้อง งามบ่ โอเค มันจะเป็นอ่างเบ้อเร่อเลยนะคะ สำหรับปลูกบัวนะคะ พี่น้องจ๊ะ ขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาชมดอกไม้รอบๆ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ winter garden ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ในอาคาร winter garden ชมดอกไม้สดชื่นสดชื่นจ้ะ มีหลากหลายสี หลากหลายเผ่าพันธุ์จ้ะพี่น้องจ้ะ โอเค นี่จ้ะ โอ้ สีชมพู สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน สีส้ม สีส้ม สีแดง โอ้ย งามพี่น้อง งาม โอเค อันนี้อีก น้ำตก มีปลาด้วยค่ะ แล้วก็ข้างบน นี่จ้ะทุกคน ดอกไม้สวยๆ เห็นปะ โอ้ งามอีหลี งามอีหลี นี่ เบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง ต้นดอกไม้แปลกๆ คืออยากออกดอกจั่งใดก็ออกพี่น้องจ๋า มึง อุ้ย เป็นตาย้าน <laughs> ย้านเขาตอด <laughs> ย้านต้นไม้ตอดพี่น้อง นี่มันเป็นใบเรียวๆ คือใบข่าพี่น้องจ๋า ออกดอกก็สิออกแบบห้อยๆ ลงมา เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม เป็นตุ่มเรียวๆ ต้นของเขาพี่น้องจ้ะ เฮลิคอเนีย ซั่นว่า ชื่อก็ชื่อยาวพี่น้อง โอเค บ่ต้องเบิ่งชื่อก็ได้พี่น้อง เฮาเบิ่งความงามก็พอเนาะ นี่จ้ะ คล้ายๆ ต้นข่าพี่น้อง คล้ายๆ ต้นหว่าน จะออกมาแบบ สีชมพู อันนี้ก็เป็นออกส้มๆ ดอกติดๆ ในอาคารนี่รู้สึกว่าเป็นดอกไม้โซนบำบัดพี่น้อง บำบัด ออกดอกไม้โซนบำบัด ถ้าใครรู้สึกแบบเมื่อยล้า มาพักผ่อนหม่องนี้ มีน้ำตกเนาะ มีน้ำตก มีน้ำ มีบ่อน้ำ แล้วต้นไม้ที่แบบ คือมันอายุยืนน่ะนะ บ่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ จ้ะ ในอาคารนี้บำบัด ใครอยากจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็เหมาะจ้ะ ในอาคารนี้นะคะ จะต่างกับอาคารโน้น อาคารโน้นจะเปลี่ยนดอกไม้ทุกๆ 2-3 เดือน คือดอกเหี่ยวแล้วก็ไปเปลี่ยนแบบใหม่มา ชนิดใหม่ว่างั้นเถอะเนาะ ค่ะ อันนี้สำหรับบำบัดต้นไม้ เพิ่นปลูกอยู่จุดนี้แบบคล้ายๆ ต้นหว่าน ต้นหยัง มันสิอยู่ได้โดนจ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่จ้ะ นี่ต้นว่าน ลายเสือ งามๆ จังซี้จ้ะ เป็นต้นไม้แบบอายุยืน โอเค เนี่ยต้นแบบ ต้นอิหยัง ต้นบอนนี่นะ แล้วก็จะสังเกตนะ ต้นหอยๆ จังซี้ พวงบักใหญ่พี่น้อง มันอยู่ได้นาน นี่จ้ะ อาคารก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ รับแสงได้เต็มๆ เวลาตรงนี้อาจจะไม่ใช้ บ่ใช้ความร้อนน่ะนะ หน้าหนาวบ่ใช้ความร้อน ต้นไม้อยู่นี่อาจจะมีอายุยืน ไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อน ไม่ต้องเปลืองไฟนะพี่น้อง แต่ว่าอีกอาคารหนึ่งต้องใช้ความร้อน เพื่อเก็บความอบอุ่นจ้ะ เนี่ยพี่น้อง มันสิมีหลายแบบแบบนี้แหละ เป็นต้นไม้ที่อายุยืนไม่ตายง่าย สำหรับอากาศนิวซีแลนด์เนาะ เนาะพี่น้อง ยังงามเบิ่งอันนี้ อันนี้ดอกอันนี้งามงามพี่น้องจ้ะ เป็นแดงมะเหมี่ยวเข้ม สวยมาก อันนี้ดอกอิหยังมั้งพี่น้อง แปลกแปลก โอ้ งามคัก ขอถ่ายกับดอกไม้นะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ดอกเข็ม ดอกเข็มสีส้ม เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังทำงานอยู่พี่น้อง โอเค ผู้ใดอยากไปถ่ายรูปก็มาถ่ายได้นะพี่น้อง มันมีเก้าอี้ให้นั่ง โอเค มาทางนี้จ้ะ ดอกไม้ เหลืองคักเหลืองแน่พี่น้องจ้ะ เหลืองจนแบบ เหลือง 100 เปอร์เซ็นต์น่ะนะ เหลืองคักเหลืองแน่ อันนี้ก็แดงคักแดงแน่ แดง 100 เปอร์เซ็นต์ แดงงาม งามตก นี่ล่ะ หลากหลายพันธุ์พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ เบิ่งใบของเขา มันสิเขาออกไหมพี่น้องเอ้ย ตรงนี้มันเป็นจุดกลางแล้ว มันยังมาเว้นหม่องนี้ออกมา เป็นใบอีกมา ออกมาอีก เป็นหลายทอด จากหนึ่งใบพี่น้อง ต้นไม้มหัศจรรย์ ออกแบบดีไซน์ในลำตัวของเขา ออกแบบตามใจเขาที่เขาต้องการสิออก เขามีหน้าที่ชมพี่น้อง ธรรมชาติที่หลากหลายพุ้นล่ะ มึง ใบบักยาวหนึ่ง ต้นไม้ ใบไม้อิหยังคือใบยาวคักแท้พี่น้อง อันนี้ใบขนๆ นี่พี่น้อง ดอกสีออกบานเย็น งามอีกแบบหนึ่ง เบิ่งอันนี้ พี่น้องว่ามีจักแซกเนี่ย ป๊าด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 มีตั้งหลายแสก พู้นล่ะ แต่ละแบบ แต่ละชนิด แต่ละพันธุ์ ออกแตกต่างกันพี่น้องจ๋า เป็นพวกบอนเนาะ ต้นบอน อันว่าใบอันนี้นี่ก็งามนี่ นี่ มึง เป็นลายแบบ ลายเสือเนาะ ลายกระต่าย อันนี้ดอกติ๊ดๆ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพากันมีดอก มีใบ ใบติ๊ดๆ พันธุ์อื่นๆ เขามีใบใหญ่กัน เจ้าของมีใบน้อยๆ ติ๊ดๆ หนึ่งพี่น้อง มึง ติ๊ดคักติ๊ดแน่ ติ๊ดจนว่าแบบสิมองบ่เห็น งามบักคัก เขามีความงามในตัวแต่ละต้นนั่นแหละ เหมือนคนนั่นแหละพี่น้อง คนก็มีความงามในตัวที่แตกต่างกันไป โอ้ พี่น้อง มองไปเห็นต้นนั้น มีลูกพร้อม ข้างในพุ้น มีลูกคือหมากเฟียงเนี่ย โอ้ น้องบอน น้องบอนอันนี้ ใบงามคัก นี่พี่น้อง โอ้ย งาม เปิดใบบอนไหม สวยสวยสวย น้องใบนี่ ป๊าด ปานว่ามือคน พุ้นล่ะ บักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ออนซอนต้นไม้เด้ ขอถ่ายกับต้นไม้นะพี่น้อง งามคัก โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ พอมาเบิ่งต้นไม้ดีกว่า เบิ่งคักๆ แน่ๆ ล่ะต้นไม้ เบิ่ง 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 อันนี้พี่น้อง เรียกว่าใบ เรียกว่าหยังนี่พี่น้องนี่ ใบคือกิ่งนี่ มันเป็นจั่งซี้ เป็นหนาๆ จั่งซี้ หนาหมดต้นเลย ต้นอีหยังนี่ โอ้ นี่ละชื่อเขา อูฟาเบียสนะ อูเฟอร์เบีย โอ้ อ่านบ่ออกพี่น้อง อ่านบ่ถูกดอกคิดว่า ขออภัยจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งอันนี้มีหนามพี่น้องจ้า งามงาม ถัดมาอีก เบิ่งต้นอันนี้ ต้นอันนี้ พี่น้อง มีกิ่งซื่อๆ ใบบ่มี อันนี้เขาเอิ้นใบ เอิ้นดอกนี่ เออ มีหนามพร้อม อุ้ย งาม โอ้ นั่นนี่ เจอแล้ว เป็นดอกน้อยๆ ติดๆ ค่ะ โอเค พี่น้อง พอมาฮอดหม่องนี้แล้วก็ ดอกบัวเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายกับดอกบัวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ สระบัว วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Winter Garden ค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะทุกคน ถ้ามาที่ออกแลนด์นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง รับรองได้รับความสุขแน่นอนค่ะ เงียบสงบสวยสะอาดจ้ะ หลากหลายต้นไม้หลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะ ให้ศึกษาหรือชมเชย พักผ่อนหย่อนใจกับ holiday ที่เมืองออกแลนด์นะคะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ